สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังสุภาษิต สำนวนไทย หมวดต่อไปกันค่ะ สุภาษิต สำนวนไทย หมวดนอหนู น้ำกลิ้งบนใบบอน หมายถึง เปรียบเหมือนใจคนที่ไม่มีความแน่นอน เชื่อใจไม่ได้ เอาแน่เอานอนกับคนคนนั้นไม่ได้ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึง เมื่อโอกาสดีๆมาถึงก็ควรจะรีบคว้าเอาไว้ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เปรียบเสมือนเมื่อสมัยโบราณต้องตักน้ำใช้เอง เมื่อน้ำขึ้นให้รีบตัก อย่าปล่อยให้น้ำแห้งไปโดยไม่ได้ตักเก็บไว้ เพราะจะไม่มีน้ำใช้ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึงการกระทำที่ขัดกับสถานการณ์บางอย่างที่กำลังรุนแรง หรือเข้าไปคุยกับคนที่กำลังโมโหร้าย และอาจจะทำให้คนที่กำลังเข้าไปในเหตุการณ์รุนแรงนั้นได้รับอันตรายได้ เหมือนกับน้ำที่กำลังเชี่ยวและไหลอย่างรุนแรง แต่พายเรือออกไปก็จะทำให้เรือพลิกคว่ำได้ น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา หมายถึง โอกาสของใครก็เป็นของคนนั้น เมื่อฝ่ายนี้เคยเป็นผู้ชนะหรือผู้ได้เปรียบ อีกฝ่ายหนึ่งก็ย่อมชนะและได้เปรียบด้วยเช่นกัน น้ำตาลใกล้มด หมายถึง ผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ใกล้กัน ผู้หญิงเปรียบเหมือนน้ำตาล ผู้ชายเปรียบเหมือนมด เมื่อผู้หญิงใกล้ผู้ชายก็มักจะถูกผู้ชายแซวหรือคุกคามเหมือนมดกับน้ำตาล น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง หมายถึง คนที่พูดมากแต่จับประเด็นและเนื้อหาสาระไม่ได้เลย การพูดมากก็เหมือนกับน้ำที่ท่วมทุ่ง เนื้อหาสาระที่มีน้อยนิด ก็เหมือนกับผักบุ้งโหรงเหรง ซึ่งเบาบางและน้อยมาก น้ำผึ้งหยดเดียว หมายถึงการทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวมีอยู่ว่า มีคนถือรังผึ้งเดินไปตามถนน และน้ำผึ้งก็หยดไปตามถนน ทำให้มดมากินน้ำผึ้ง เมื่อจิ้งจกเห็นมด จิ้งจกก็มากินมด เมื่อแมวเห็นจิ้งจก แมวก็เข้ามากินจิ้งจก เมื่อมีหมาตัวหนึ่งเดินมา เห็นแมว หมาก็ไล่แมว แล้วเจ้าของแมวมาเจอแมวตัวเองโดนหมาไล่ ก็ใช้ไม้ฟาดหมา เมื่อเจ้าของหมาเจอหมาตัวเองกำลังโดนฟาด เจ้าของหมาและเจ้าของแมวเลยทะเลาะกันจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ น้ำนิ่งไหลลึก หมายถึง คนที่มีบุคลิกเงียบขรึมสงบเสงี่ยมพูดน้อย แต่ภายในเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมาก หรือคนที่ดูเป็นคนเรียบร้อยไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร แต่ข้างในแล้วอาจเป็นคนที่มีความคิดร้ายกาจ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมายถึงการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนน้ำกับเรือที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และเสือก็ต้องพึ่งป่าใช้เป็นแหล่งหาอาหารและที่อยู่อาศัย น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย หมายถึง น้ำร้อนเปรียบเหมือนคนที่พูดจาไม่ค่อยดี ปากร้าย แต่ข้างในลึกแล้วเป็นคนตรงๆ ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร แค่พูดจาโผงผางเท่านั้นเอง น้ำเย็นเปรียบเหมือนคนที่ข้างนอกปากหวานพูดจาดี แต่ข้างในลึกแล้วมักโกหกหลอกลวง ทำให้คนที่หลงเชื่อคำพูดหวานๆต้องเดือดร้อน น้ำลึกหยั่งได้ น้ำใจหยั่งยาก หมายถึง จิตใจของคนยากที่จะรู้ว่าข้างในคิดอย่างไร และไม่สามารถวัดได้ว่าจิตใจของคนผู้นั้นเป็นคนดีหรือไม่ และน้ำลึกยังสามารถวัดได้ว่าน้ำมีความลึกเท่าไหน น้ำลดตอผุด หมายถึง คนที่ทำไม่ดีและกลบเกลื่อนไว้ไม่มีใครเห็น แต่เมื่อถึงเวลาที่เวรกรรมตามทัน ก็จะทำให้คนเห็นสิ่งไม่ดีที่ได้ทำไว้ เหมือนตอไม้ที่ผุดขึ้นเมื่อน้ำลด นอนหลับไม่รู้ นอนคู้ไม่เห็น หมายถึง คนที่ไม่อยากรับผิดชอบ หรือบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นบ่ายเบี่ยงปัดความรับผิดชอบ เช่น กเป็นคนทำแก้วแตกโดยไม่มีใครเห็น เมื่อขอมาเจอแก้วที่แตกอยู่จึงถามกว่า ใครทำแก้วแตก กจึงตอบขอว่า ฉันไม่รู้ ฉันหลับอยู่ นกยูงมีแววที่หาง หมายถึง คนที่มีฐานะดีหรือคนที่มีสกุลรุนชาติดี ก็จะมีอะไรเป็นที่สังเกตให้เห็นอยู่บ้าง เช่น กิริยามารยาท ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องประดับ การกระทำ เหมือนนกยูงที่สวยงามเพราะหางของมัน นับสิบไม่ถ้วน หมายถึง คนที่ขาดความรู้ความสามารถ หรือคนขี้หลงขี้ลืม นับไม่ถึงสิบ หรือนับตกหล่น นับไม่ครบ นับวนไปวนมา เนื้อเข้าปากเสือ หมายถึง เมื่อต้องตกอยู่ในอันตรายก็จะรอดยาก หรือคนที่ถูกหลอกให้เชื่อแล้วก็ถอนตัวช้าไป เหมือนเนื้อที่เข้าไปอยู่ในปากเสือ แล้วเสือก็ไม่มีทางที่จะคายออกมา เนื้อเต่ายำเต่า หมายถึง สิ่งที่มีในตัวมันเองและใช้สิ่งที่มีทำประโยชน์ต่อไป เช่น ค้าขายได้เงิน ก็นำเงินไปลงทุนต่อ เนื้อหมูไปใส่เนื้อช้าง หมายถึง การนำเอาทรัพย์สินหรือของต่างๆจากคนที่มีน้อยไปให้คนที่มีมากกว่า หรือการเอาเงินจากคนที่มีฐานะไม่ดีเอาไปให้คนที่มีฐานะดีกว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอ หมายถึง คนที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนั้น แต่ต้องมารับผิดชอบ เช่น กเอางานของตัวเองไปให้ขอช่วยทำ และต้องทำให้เสร็จ ซึ่งขอไม่ได้ประโยชน์หรือส่วนได้ส่วนเสียจากงานของกเลย แต่ก็ต้องมารับภาระ นิ้วไหนร้ายตัดนิ้วนั้น หมายถึง กลุ่มคนก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป คนไหนไม่ดีก็ต้องคัดออกจากกลุ่มเพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้กับกลุ่ม เปรียบเหมือนนิ้วที่เป็นแผลติดเชื้อจนรักษาไม่ได้ ก็ต้องตัดทิ้งเพื่อไม่ให้เชื้อโรคลามไปส่วนอื่น นิ้วด้วนได้แหวน หมายถึง คนที่ได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วไม่เกิดประโยชน์ขึ้นกับตนเอง เหมือนคนนิ้วด้วนได้แหวน เมื่อนิ้วด้วนก็ใส่แหวนไม่ได้ หรือคนหัวล้านได้หวี เมื่อไม่มีผมก็หวีไม่ได้ นกน้อยทำรังแต่พอตัว หมายถึง จะทำก็ทำแต่พอดีตามฐานะตัวเอง ไม่ควรทำอะไรเกินตัวหรือเกินฐานะของตัวเอง เช่น การใช้จ่ายต่างๆ ต้องใช้ตามที่ตัวเองมี อย่าใช้จ่ายเกินตัว จนเป็นหนี้เป็นสิน น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก หมายถึง อย่าแสดงอาการโกรธเคืองหรืออาการไม่พอใจออกมาก อย่างไม่มีเหตุผลหรือถูกกาลเทศะ ควรจะยิ้มสู้เข้าไว้ น้ำซึมบ่อทราย หมายถึง มีรายได้หรือผลประโยชน์เข้ามาทีละน้อย แต่มีตลอดแต่ไม่ขาดมือ เหมือนน้ำที่ซึมขึ้นมาจากบ่อทรายเวลาขุด เช่น ถ้าคิดจะขายที่ดินก็ปล่อยให้เช่าดีกว่า เพราะการขายจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวใช้ไปไม่นานก็หมด แต่ถ้าปล่อยเช่าก็จะได้เงินค่าเช่าตลอด น้ำตาเช็ดหัวเข่า หมายถึง คนที่ผิดหวังเสียใจอย่างหนักจนต้องร้องไห้นั่งกอดเข่า น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ หมายถึง การทำสิ่งต่างๆ หรือการแข่งขัน คนที่มีกำลังน้อยกว่าก็ย่อมแพ้คนที่มีกำลังมากกว่า เช่น การแข่งขันชักเขย่อ ฝ่ายมีพละกำลังน้อยกว่าก็ต้องแพ้ฝ่ายที่มีพละกำลังมากกว่า น้ำท่วมปาก หมายถึง การรับรู้เรื่องราวแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เพราะกลัวว่าจะมีภัยกับตัวเอง เช่น ก็เห็นหน้าคนร้ายที่เข้ามาขโมยเงินในบ้านขอ แต่ไม่สามารถบอกใครได้ เพราะกลัวโดนขโมยทำร้าย จบสุภาษิต สำนวนไทย หมวดนอหนูแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ